ได้เวลา ตื่น เปิดการมองเห็นดูสิสภาพ ซ่อมคุ้มไม่คุ้ม ไม่ใช่ปัญหาปัญหาคือ เห็นสภาพแบบนี้ original ของแท้ติดรถ รุ่นคาบิวยุค 90 ว้าว ร่องรอยไม่มีที่ติ เก่าภายนอก หล่อภายใน ปั๊บ นี้ แห้งๆ จอดมานานนะมันเก่าแค่ภายนอกแต่ภายในเนี่ยแวบ เพราะรุ่นเก่าระบบคาบิวก็จะเป็นอย่างนี้แหละ คือปรับปรุงล้างทำความสะอาดมือ รุ่นใหม่ก็จะเป็นหัวฉีด ถ้าอย่างนี้มันมีช่องว่างเยอะมันทำให้มีช่วงดึงเยอะเดี๋ยวเราจะปรับนะเดี๋ยวจะพาไปดูเวลาเราเร่ง ถ้าช่วงฟรีเยอะ มันจะทำให้ลูกชักลูกเร่งเนี่ยขึ้นช้า แล้วเราจะปรับให้มันขึ้นตามมือ ให้สายในมันสั้นลงฟรีน้อยพอฟรีน้อยเราแตะคันเร่งปุ๊บได้ดั่งใจ ข้อดีก็คือเราปรับแต่งได้ อันนี้เป็นรถยุคคาบิวเขาจะใช้ปรับมือแจ้งให้ทราบ เดี๋ยวไปดูกันว่ามันชักยังไง เนี่ยเวลาบิดมันจะช่องว่างน้อยลง เวลาเราเร่งข้างบนมันก็จะขึ้นเร็วเพราะสายในมันสั้นลงสายนอกมันดันขึ้น เข้าใจนะ คาบิวเขาจะปรับเขาจะแต่งสายกันตรงนี้ ปรับได้ที่แล้วก็ล็อกสิจ๊ะรออะไร ได้ยินเสียงไหมแจ่มเลย ถ้าเรากำอย่างนี้มีฟองอากาศขึ้นมาอย่างนี้ไม่ต้องตกใจ นี่คือลมค้างสาย เดี๋ยวผมจะบอกเทคนิค ถ้ามีฟองขึ้นอ่ะดี เพราะอะไรหรือเปล่าลมในสายจะได้หมด ถ้าเรากำอย่างเดียว เราไม่ต้องปล่อยลมตัวล่าง เราใช้แบบนี้นะ เอียงมาทางขวาทีหนึ่งกำ 4-5 รอบ แล้วก็เอียงรถไปทางซ้ายทีหนึ่ง กำ 4-5 รอบ แข่งทางซ้ายลมก็จะดันขึ้นมาแบบนี้ นะ เดี๋ยวผมจะตะแคงทางขวาว่าลมจะขึ้นแรงเท่านี้ไหม ตะแคงมาทางขวา แรงดันลมจะน้อยกว่า ลมเริ่มหาย เราจะตะแคงสลับไปสลับมาอย่างนี้ความแตกต่างระหว่างเอ้ยทำไมต้องเอียงรถ เนี่ยลองไปปรับใช้ ใครอยากรู้ใครอยากลอง ไม่เสียหาย เริ่มน้อยลง สัญญาณบ่งบอกแล้วว่าใกล้จะเต็มแล้วเดี๋ยวเราเอียงมาทางขวาอีกรอบนึง ลมก็จะเริ่มหมดไป งานช่าง พลิกแพงไอเดียแปลกๆอะไรง่ายอะไรยากปรับใช้ได้อันนี้สำหรับคนที่เครื่องไม้เครื่องมือไม่พร้อมนะเดี๋ยวนี้ ก็มีหลากหลายวิธีใช้สลิงฉีดขึ้นมาเลยก็ได้แต่ถ้าคนที่ไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือก็ใช้หลักการนี้ก็โอเคเพราะว่าเราไม่ต้องไปสิ้นเปลืองกับค่าเครื่องมือเพราะเราไม่ใช่มืออาชีพเพียงแต่ว่าเราอยากจะซ่อมแซมบำรุงรถตัวเองได้ เนี่ยเวลาใกล้เต็มเขาจะพุ่งกลับมาอย่างนี้ นะ เบรกจะเริ่มมาละ น้ำมันย้อนอย่างเงี้ย ลมใกล้หมด เบรกเริ่มมาละ เติมน้ำมันเก็บงานได้เลย ไล่เบรกลมเบรก เอาไปปรับใช้ดูใครอยากรู้ ใครอยากเป็นวิธีไล่น้ำมันเบรก จัดให้แล้วที่เหลือก็ไปฝึกฝนตัวเอง เบรกเริ่มตึง แล้วเราก็ไปปล่อยลมตัวล่างอีกนิดนึง ก็จะมี เขอะหน่อยเดี๋ยวค่อยล้าง แจ้งให้ทราบ เท่านี้เอง เสร็จไปหนึ่งขั้นตอนพร้อมขี่พร้อมใช้งานเบรกหยุดมั่นใจ เป็นยังไง วิธีถอดสายคลัตช์ ง่ายๆ อันนี้สายคลัตช์ตึงเราจะมาแก้ไขเดี๋ยวมาหยอดน้ำมัน ให้สายมันลื่นหน่อยใส่เข้าแง่งตามร่องเพราะร่องนี้จะกันหลุดออกมา เน้นตรงนี้ แล้วเราก็เริ่มใส่สาย นะ ตอนนี้เราจะใส่แล้วนะพอแง่งเราตรงแล้ว กำแล้วปล่อยตรงเนี้ยปล่อยแรงๆแล้วมือซ้ายเราดึงไปแรงๆมันก็จะเข้าร่องอ้าวเดี๋ยวทำให้ดู เนี่ย มันก็จะเสร็จแล้ว รู้แต่ว่าสภาพกาวผ้าเบรก ว้าวตามนี้เลยนะ ไม่ออกยังไงก็ไม่ออก อ้าวเดี๋ยวทำไงออกเดี๋ยวมาดูกัน นี่ตัวดูด ดูซิว่าจะออกไหม โอ้โห สุดยอด มาดูออโต้ลูปปั๊มไหม ไล่ลม ปั๊ม2ทีหรือออโต้ลูป ไหลนะ นี่ไหลออกมาให้สุดแล้วเราก็ปิด เดี๋ยวเราจะลองติดเครื่องแล้วก็ดูตรงนี้ก่อน ว่าปั๊มไหม ปั๊มไม่ทำงาน ปั๊มตะลุไม่ทำงาน ทำไมปั๊มตะลุไม่ทำงานรู้เลย เฟืองปั๊มที่อยู่ในนี้แตกเพราะมันเป็นเฟืองพลาสติก